ตูด
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เราก็อยู่ช่อง เม
โชเฟสชแนล
โล ไม่ใช่ MeloGH ไอ้นี่ก็อือหือโทเฟอยู่นักใช่ไหม ต้องโดนเตะ
บิ๊ก โชว์
no no ไม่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 ขอปิดเพลงปึ๊บ ปิดละเราก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วเนาะ
No
ทุกคนวันนี้จะไม่มีการฉลองนะ หลังจากที่การแปลงร่างครั้งที่แล้ว <laughs> ดู
เจ้าสีดำหัวร้อนอะไรเนี่ยทำไมถึงแปลงร่างเว้ย
ก็ไอ้เจ้าพวกนั้นมันทำลายสะพานไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันทำลายสะพานอ่ะ
สะพาน
เราจะต้องแก้แค้นไหม
แก้แค้นสิดูนะ มีสี่เข็มกัดเราต้องชนะเข็มกัดที่ห้าได้แต่ว่าเอเบิร์นนายสู้ไม่ไหวหรอก
แล้วมันจะอะไร ลูกเข่งคิดยังไงกับการแก้แค้น
ไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้เราจะมาสู้กับยิมห้ากัน แต่เราจะสู้ไงในเมื่อเราใช้เทพไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกแกกลับไป
No
อุตส่าห์เปลี่ยนร่างมา ไม่ใช้อะไรไม่ได้เลย
น่าสงสาร
จริง แล้วเอ็ดเบิร์นอ่ะ นายจะไหวปะเอาจริง
น่าจะไว้อยู่ละ เราจะเข้า
ยิมหินนะ แกแน่ใจเหรอ
ดับเบิลคลิกก็มี
โอ้ มีแค่ลูกาลูกันตัวเดียว การต่อสู้น่าเป็นตัวเดียวปะ โอเคอะ เอานายไปก็ได้อะ รอบเดียวนะ รอบเดียวนะ โอ้ยนี่ก็มืดจังเลย เช้าก็ไม่มีเหรอ เช้าไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้ยังมีหนึ่งชั้นอยู่เลยเนี่ยทำไม เฮ้ย สงสัยมีคน ประกาศสักดาไปแล้วนะ ส่วนอันนี้ตำรวจกับแฟน
วันเดียว
แต่คุณจุนซ่าไม่อยู่ คุณจุนซ่า
คุณซ่าขี้เกียจ
ทำงานคุณจุนซ่านอนหลับอยู่ ที่เมืองพิเศษ แต่เราจะไม่บอกว่าเมืองอะไร
No sleeping in the hall.
อืม ต่อไปเราไปที่เดลต้าลูนต่ออ่ะ นะฉันเอาไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้เลย
ใครวะ
No ไม่มีอะไร
อืมซีขาดเซล เก็บไม่ได้อะทุกคน
ไปเกมเว้ยซีกายังข้างนะเก่งเกิน
เอาเอาเอาฮันมูหายเอา
ขอคิดไว้ก่อนนะ
ทุกคน โอเค เอา ไม่เอนจานแล้วเหรอ ไม่
อย่างนี้เป็นสมาร์ทบอร์ด
Arrow of Edburn กลายเป็น Arrow of Strength ไปละ แค่โดนยิงแบบเนี้ย
เป็นลายอะไรเนี่ยสมาร์ทบอร์ด
ก็คงไม่ได้เรื่องนะทุกคน
มาละ
เราใกล้ถึงเดลต้ารูนแล้ว
ทำมุมไหน
โอ้ยมันช้าจังวะ เอ้า ยิงธนูไปสักเยอะเลยนี่
วัน
แล้วจะไปยิงทำไมเล่า
โอ้ ยไปซิเอสเบิร์นเอาขี่ไม่ได้เหรอ
อืม
ขี่ไม่ได้สิไม่ให้ขี่แล้วแพทเนี่ยเขาเนิร์ฟเยอะ
แล้วเราต้องเดินใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ยิ่งเดินยิ่งไกล เฮ้ย เพื่อนนายเปล่า
อะไร ฉันไม่ฉันเพื่อนน้อย
เอสเบิร์นไม่ใช่เหรอ ตัวเนี้ย
น่าจะใช่
เฮ้ย ทำไมมีไฟอยู่อ่ะ
ไอ้
กลับไปดูดิ ใครวะ
เจ้านะ
มันเป็นลาย
ไม่มีวันเว้ยที่ยึดเมืองนี้ได้ ฉันแก๊งสเกลแข็งแกร่งที่สุดเว้ย นี่
เราต้องหยุดแก๊งสเกลนะ
ผม
ขอบอกเลยเจ้าต้องหยุดมันหยุดแก๊งแฟร์ด้วย
เฮ้ยมีคน มีคนสู้ด้วยอ่ะ
เจ้าหยุดแก๊งแฟร์ก่อน
อ้าวเจ้าแก๊งสเกลนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาชาโม่มาจากไหน
นี่
เดี๋ยว มัน
ฉันจัดการแก๊งสเกลได้แก๊งแกได้หนึ่งคนละ
มี ไป
นี่
แปลงไดนาแม็ก เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้กระต่ายแกไม่มีอะไรดีหรอก
โคตรใหญ่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่ขนาดไหนวะ
ข้าใหญ่กว่าทั้งเมืองของเดลต้าเลย
ตรงปีกแบบเนี้ย ที่เมาเราชี้อะมันเหมือนปีกอาเซอูสว่ะ
สวยขึ้นเลยเมื่อก่อนเป็นไนท์อะไร
แม็กไฟบอม
อะไร
ตาย
มันดูดี
เย้ชนะไปอีกหนึ่งคน
ตอนนี้แก๊งสเกลสู้กับแก๊งแฟร์อยู่ นี่ฉันชนะโอ้ยเมืองนี้เป็นของฉันคนเดียว
ช่างมันไปซะ
ไม่
แล้วก็จะทำสิ่งนี้
ไม่ไม่ให้
นี่
แก ฉันไม่ให้แก พลัง
จะฆ่ามันโจมตีมันโจมตีมัน
มาไม่โดนนะ ฉันสู้กับมัน อย่าสิ
เมืองนี้จะต้องถูกระเบิด
ฉันไม่ให้เป็นแบบนั้นหรอก ไป ฉันหยุดแก
ไม่
อุ้ย แก คนเดียวจะไหวเหรอ
น่าจะไหวนะ
อ่า
ไหวก็บ้าแล้วเว้ย
ธาตุน้ำหมดเลยนะ
เอาไว้กูโดนแกงแตกเก็บตกตายก่อนนะ
ไดนาแม็ก แม็กจะขึ้น แปลงไดนาแม็ก วันนี้ฉันไม่แพ้แกหรอก ไอ้ ไอ้เจ้ามังกรหน้าโง่
ฉันไม่สนเว้ยฉันจะตบทุกคนให้เละเลย
มันต้องใส่บัวด้วยนะถึงจะสวยนะ
เอาเวสติ้งเฉย
เอา
โอเค
เอาใส่มันหลุด
เจ้านะทำไม่ได้หรอก ฉันไม่สนแน่ดีก็จมตีมา ไฟแช็กถือแล้วนะเจ้านะไม่
แต่มันเกินไปนะ
เอ้ยเบิร์น ธนูแกยิงได้ดีมาก
หอม
สี
เราจะยึดระเบิดมันกับแอปเปิลทอง enchant ไป
ไม่เจ้านะทำแบบนี้ไม่ได้ นี่ฉันขอเก็บระเบิดกลับคืนมาก่อน
แกต้องชดใช้
จะใช้อะไรไม่ชดเว้ย มาได้ดีก็ยิงมาธนูเจ้าติดไฟเว้ยยิงใส่ระเบิดก็จะแล้วมันก็จะระเบิดทันที
เล่นระยะประชิดดีกว่า
ไอ้เนี่ยโอ้โห กระต่าย อย่าทำเก่งเลย
นี่แกรู้ด้วยเหรอมันเป็นของกระต่ายอ่ะ
ไม่รู้ก็บ้าแล้ว
เฮ้ย
ฉันน่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะ
นี่แม่นี่ก็ยิงมา เจ้านะยังกากเว้ย นี่นี่เอาระเบิดป้องกันเว้ยนี่
ทำไว้แสบนะ
สมองสมอง
สมองไม่มีคุณค่า
เหยียบไม่มีไอ้ ไม่มีคุณค่าอะไร เจ้านะไร้คุณค่า
สมองไม่มี
ไม่
บอกแล้วเป็นสังคมของชาติ ไม่
ชาติลาวดิ
ไม่ ก็แกไม่เชื่อไงฉันเป็นเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด
เอ๊ แกจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ได้แต่เจ้าไม่รู้จักเลสเว้ยตายมันก็แข็งแกร่งที่สุดบนโลก
เอ้ย ยิงไม่โดน ฮัจจ้า
เจ้ากระต่ายโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เจ็บ เหลือสัก
โดนต่อยตายโอ้โห
เย่ ฮ่าฮ่าโอเคกินแอปเปิ้ล
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันขอระเบิดคืนด้วย
ฉันไม่ให้แกรอดไปง่ายๆหรอก
ไม่
จึบ
รู้สเต็ปแก๊งสเกลหลบ
เฮ้ยทำไว้แสบนะ
เอ๊ะรู้จักไฟก่อนดีไหม เก็บไฟก่อนอยู่บนฟ้า
ฮะ แล้วไง
จะเอาไหม
หรอ
เอาไหมล่ะ
บินไม่ถึงนะ
อ่าไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเอาร่างสองไหมเอาร่างสอง เฮ้ยมีบาคุกาเมะด้วยอ่ะเอาไหน หรือสองเลย
แล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนเป็นตอนเช้าสักที
ทำไมอ่ะอยากรู้นะอยากนอนอ่ะ รู้แค่เนี้ย โอ้ย ทำไมมันจับไม่ได้สักที ไม่จงไม่จับแล้ว มันไปไหนวะ อยากรู้จริงๆ ใครรู้
ก็เจ้าเล่นโหดไปโตตึมไง
เดี๋ยวเราต้องเอาเพื่อนมาด้วยนะ ไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญ ฉันเกลียดมัน เอ้ย เจอแล้ว เอ้ย
อัปเดตครับ
ทำไมเราใส่รองเท้าแล้ววิ่งไม่เร็วอ่ะ หรือมันไม่ใช่รองเท้าวิ่งเร็ว เฮ้ย
No, why do you hate me?
ขโมยเลย
Why do you hate me? เจ้าตัวสีดำแกทำไว้สูงเกินเหตุเว้ย
ฮัททำไว้เสพนะทำไว้เสพ
ไม่ไหวละไม่สู้เลย
สะใจว่ะ ดูก่อนมันไปเกิดไหนวะ
ไม่น่าเกิดแล้วแหละนะเราต้องไปสู้ยิมไม่ใช่หรอวันเนี้ย
คลิปโปรโมทคลิปต่อไป เราจะไม่ใช้ Pixelmon อีกต่อไปฮะต่อเอ่อตามที่เข้าใจนะก็คือคลิปต่อไปจะไม่ใช่คลิปของ Pixelmon จะเป็นคลิปของเกมอื่น
เย่
แล้วเกมอะไรอ่ะ Angry Birds ที่ปีก เอ้ย
โย่
ไม่ได้เล่นนาน
โอ้โห
ติดใจเหลือเกินชอบมากอะเกมนี้แล้วเราจะเอาเทพตัวไหนไปสู้ได้เนี่ย ไม่น่าได้ธาตุหินเหรอ ต้องมีน้ำเชลเดอร์
น้ำไนกี้
โอ้โปรโมทคลิป
Water Absorb ใครกวะ คาเกอร์ไม่น่าได้ จูใครเอ้ย จูใคร จูใคร สี่ตัวนี้แหละ ไปฮิวกัน โปรโมทอีกอย่างหนึ่ง แนะนำเสริมจุดสีขาวในแมปจะเป็นคนหรือศัตรู
คนเท่านั้น
ส่วนจุดสีเหลืองจะเป็นโปเกมอนกับกับ
คนหรือศัตรู
เอ็น พี ซี หรือเทรนเนอร์ เมื่อเราเห็นจุดสีเหลืองแวบๆนะทุกคนในแมป
อืม
เห็นอยู่ไบโอมซาวาน่า ต้องเป็น คนที่เล่นเซิร์ฟเราหรือว่า แก๊งสเกลก็ไม่รู้นั่นแหละ
ใครกันเนาะ
นี่ไงเจอแล้ว จุด
I don't care.
หายไปไหนวะอุ้ยมันมันเดินไปไหนอะ เราสามารถกดแท็บได้ปะว่าเป็นใคร ไม่รู้ด้วย
No.
ใครวะ
แคนเซิล
นี่แก
ตัวสีดำฉันแกงไฟในตำนาน ตายซะโอ้โห
ทำไว้แสบนะ แกนี่หน้าหน้ามันไส้จริงๆ ฉันต้องค่ะ
เจ้ารู้จักแกงไฟซะแล้ว
โอ้ธนูเยอะนะ นี่แก
มันหมดเสร็จเหรอ
ไอ้ ฉันขออธิบายได้ไหม
ไม่
อภิดายอมิสเตอร์เซ
งั้นเราต้องสู้กัน ถ้าใครชนะ
ไปสู้เว้ยกันป๊อต
ไปไหนวะ อืม นี่คีย์ปอดนี่หว่า งั้นเราไปที่เดลต้ารูนไหม เรา ไป โอ๊ย
No.
อุ้ย มีเมืองใหม่ด้วยเหรอ ชื่อว่าอะไรอ่ะ แต่เราปลดล็อกไม่ได้ เราต้องชนะยิมหกก่อน ไปกลับไปเดลต้ารูนละ ธนูของเรา
เราต้องชนะยิมใช่เหรอ
เออใช่ หวังว่าคงไม่มีคนเกะกะนะ จุดสีขาวเนี่ยมันคุ้น
No.
ๆนี่แก เต็งไม่โดนอีก
เฮ้ยเดี๋ยวผมอันนี้ผมคนแรกแค่นี้นะ
ฮะเหรอ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับ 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 ขอโทษ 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 เฮ้ย มองดูนึกว่าศัตรูเฉย ตกใจหมด
คุณนี่หลายอย่าง แต่ไม่เป็นไร ผมมีข้อเสนอ
คือ
ให้ไปจัดการ
กับ
โปเกมอนในทะเลทรายสิบตัว
สิบตัวเหรอ จูใครนี่ได้เปรียบนะ บาย
ได้
สิบตัวใช่ไหม จะได้ rare candy กี่อันอ่ะ
ไม่รู้สิ
รีเบททีเดียวจอด
อืม
มาคาโก้น่าจะต้องเป็นธาตุน้ำแหละ เพราะยังไงจูใครก็สู้ไม่ไหวมันเป็นไฟ เชลเดอร์ไป ไอคอสเปีย โอ้ยพี่จ้าเฮ้ยเลเวลห้าสิบสี่ ไม่เลเวลห้าสิบสี่อ่ะ เอา เอาตาย เอาไงล่ะ เอาคาเทลสิ มันหิวอ่ะ ติด burn ด้วย เอาไม่ตายอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ไม่ตายอ่ะ
ลืมบ้านมัน
จัดการได้สองสองตัวละ เชลเดอร์ตายละ
ตายซะเจ้าตัวสีดำคนแรกแค่นี้ฉันคือแก๊งสเกลปลอมตัวมาเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่แกมันหลอกลวง อย่ามาขโมยไอเทมของฉันนะฉันรู้
ถูกแทงไปดิ
หูของเยอะด้วยอ่ะ
เฮ้ย เจ้าตัวสีดำฉันขอชุดเกราะคืนหน่อย เจ้าเอาฟันไม่โดน
อย่าเพิ่งขอขอใส่ชุดก่อนก่อน
ขอไม่ขอของคืนก่อนเจ้าตัวสีดำเจ้าทำไม่รู้กันแล้ว
เฮ้ย
เจ้าน่ะมั่วซั่วเกิน
เฮ้ยนี่แกขโมยของของฉันไปนี่
ไม่เว้ยฉันมีแรงไม่พอที่จะถือมันได้เว้ย
งั้นเอามา เฮ้ย ของเยอะด้วยสีประเด็นเลย
แล้วเจ้าก็จะนี่ขอขโมยโล่ได้ไหม
โยนไหม ไม่ได้ ยังไม่ให้หรอก
โอเค
เสียวนะ
ของเยอะ <laughs> เราของ เราอู้งานจัง
ไม่ตรงตรงนี้นะ
นี่ก็ได้แอปเปิลของฉันเว้ยเจ้าจะยิงฉันตายก็ไม่ได้
ขอใส่ชุดก่อน
แกกระจอกเกิน
ใส่ชุดก่อนก่อนเอ้า
ซ้ายขวา
ส่วนบนเป็นหาส่วนบนก่อน
ส่วนบนอยู่นี่ถ้าเจ้าอยากได้เจ้าก็ต้องไปทำภารกิจ
เอ้า ภารกิจอะไรนี่แกหลอก
ที่ระเบิดเดลต้าลูน
หลอกฉันไปถึงนี่ใช่ไหม
อืมอยากเล่นแบบนี้ใช่ไหม อืมอยากโดนใช่ไหมอยากโดนใช่ไหมขอหน่อยสักทีนึงเถอะโอ้ยฟันไม่โดนฟันไม่โดนตาย
ขอสัก เฮ้ยทำไมขี้โกงจังวะ มัน cheating อ่ะ
ฉันไม่ได้ cheating เว้ยฉันก็มีพลังเหมือนเจ้าแล้วแหละพลังแปลงร่าง
นี่แกโกหกชัดๆนี่มันเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้น
ลูกแก๊สไฟฉันจะเก็บมาเว้ยเก็บมาไว้
สำรองฉันรู้
รีวิวทุกอย่างทำลง
เดี๋ยวฉันจะเอาโกลเด้นแอปเปิลตบหน้าตายดีกว่า
ห้าพันนะครับ
เสียชีวิตซะ
แต่ว่าในสปอนเซอร์เนี่ย
เสีย
ขี้โกงจังวะ เฮ้ย
ไปละไม่อยู่ละ
เฮ้ย ขี้โกงเกินเหตุ ใส่ชุดเกราะแบบนี้ต้อง ยังตายต้องโดนแบน ต้องไปคุยกับเจ้าของเซิร์ฟเรื่องนี้ละ
นะ
อืมพิมพ์หาเจ้าของเซิร์ฟสิ เจ้าของเซิร์ฟพิมพ์ละ มีคนใช้ Golden Apple ตี ทีเดียวแตก ไป มันพยายามจะพังทลายเมืองเดลต้าลูนด้วย
No.
ไปช่วยหน่อยได้ไหม โอเค รับทราบ
Why do you hate me? No slash you in the hall. เฮ้ยมีโรตอมฮีทมาว่ะ
เฮ้ย ใครจับฮะ แกเหรอ
ไอ้เว้ยมันเป็นโรตอมใครไม่รู้
โลตัมปาสิ
ไอ้เจ็บเว้ย <laughs> ไปเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สระน้ำลูกกันลูกกันอย่าเหลือไปเลยเว้ย
ว่าไงนะ ไม่ เอ้า ไม่พัง ทำไมพังแค่โกสโตนอะ
ฮะ มันศักดิ์สิทธิ์เหรอ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย ขอบคุณ
แต่จะศักดิ์สิทธิ์อะไรเรื่องของเจ้าเว้ย ไปซะลูกกันลูกกัน ดิ โอ้โห
แกหมดศรัทธาแล้วนะ หมดศรัทธา
อะไร
หมดศรัทธา
แก๊งสเกลคือแก๊งที่แข็งแกร่งที่สุดเว้ยเจ้าไม่รู้ซะแล้ว โดนระเบิดไปทีนึงไม่พังเป็นไปได้ด้วย ตาย เอาดาบแทง
ปัง
ชี้โอเคอุ้ย
บอกแล้วอย่ามาเหยียดหยาม
อย่ายามใครอย่ายามลูกกันลูกกัน
เหยียดหยามแกไง
เจ้าก็เหยียดหยามลูกกันลูกกัน
โอเค
นะ แกมาเหยียดหยามฉันก่อน
ไม่เกี่ยว
ฉัน
แล้วก็ทำได้เลย
เกี่ยวสิ แกมันไม่รู้คุณค่า
อืม
ไม่รู้คุณค่าอะไรไม่รู้คุณค่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เปลืองธนูว่ะ เอ็ดเบิร์นคิดว่า
ตายซะไอ้กระต่าย
ปีนตีตีตี เอ้ย เมื่อไหร่จะตายวะ มันแข็งจัง
แอปเปิ้ลมีแอปเปิ้ลอยู่เว้ย เจ้าน่ะไม่รู้เสร็จแล้ว
แกมันขี้โกง แกมันขโมยของฉัน
กระโดดฟัน ตาย ตายซะ โอ้ยไม่ไหวละไปดีกว่า แน่จริงก็ยิงมา โอ้ยนักสู้จริง
ฉันเล่นระยะประชิด
ไอ้พวกระยะประชิดเอ้ยจบแล้วเว้ย เสียชีวิตไปซะ ลาก่อน หนีได้ไหม ไม่ได้แล้ว no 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 no
โอเค งั้นโอเคมันฉันไม่สู้แล้วไปละ
ไม่เว้ยไม่สู้ก็ต้องสู้กินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือ
เฮ้ยนี่แกมันขี้โกงอ่ะต้องโดนแบน ต้องเหยียบกระทืบหน้า
ต่อยเอาซีต่อยตายเอาซีต่อยจนตาย ตายซะ โอ้ยแม่งเล่นในน้ำว่ะแม่งเล่นในน้ำไม่ได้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 มันชิเต็ดมันชิเต็ดมันชิเต็ดมันขี้โกง เล่นเหลือหนึ่งละจะหนีได้ป่ะ
เฮ้ย หมดสักทีตอนนี้เราเครื่องค้างเพราะฉะนั้นเราจะออกแล้วเข้าใหม่นะทุกคน โอเคออกละ ทุกคน
เราค้างเหรอ
เออ
no
มาการเข้าใหม่นะรีเฟรชทุกคน
ไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขอแบบ ขอเปลี่ยนเป็นคน rare candy ของจริงก่อน
โอเคทุกคนเข้าแล้วกำลังเข้า
ห้าสิบบาท แพงก็ทางแต่
ประกาศประกาศมีคน จะ
แค่ก็ซื้อมาอีกแพง
ขายและแคนดี้ของจริง อืมเราก็เลือกเหลือหนึ่งว่ะ แถมโดนขโมยอาหารไปแล้วด้วย แต่เราก็ได้แรมอนซอสของมันมาว่ะ
อะไรเนี่ย
คือใครอ่ะ สงสัยเป็นคน
ก็คือคนแลขาย rare candy
เฮ้ย แต่ทำไมโดนธนูปากอ่ะ
วันนี้ทำแบบเฉย
มามามาเมื่อกี้มันมีคน